สวัสดีครับจากโรงเรียนตั้งต้นดีนะครับเราเป็นโรงเรียนสำหรับผู้ก้าวพลาดครับตอนนี้เรามีกิจการก็คือด้านทำอาหารนะครับมีซักอบรีดมีสปาแล้วก็มีนวดนะครับก็เรารับพี่ๆก้าวพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ้นโทษหรือพักโทษนะครับเข้ามาทำงานที่ สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย TIJ นะครับตรงถนนแจ้งวัฒนะ ในโรงอาหารเราเนี่ยก็จะมีทั้งพี่ๆที่ มาเริ่มฝึกนะครับกับที่เก่งแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามาออกงานที่ราชทัณฑ์นะครับเป็นประธานราชทัณฑ์ก็พาพี่ๆมาออกงานนะครับวันนี้มี ข้าวไข่เจียวนะครับมีผัดไทยนะครับตอนเช้ามีข้าวขาหมูครับ แล้วก็มีข้าวหมูทอดน้ำปลามีไก่ย่างนะครับมาอุดหนุนได้ตลอด5วันนี้นะครับจนถึงวันที่20กรกฎาคมครับ ครับแล้วในพื้นที่เดียวกันนะครับเรามีนิทรรศการชื่อว่า Through a Different Lens นะครับก็คือมุมมองเนี่ยที่คุณเห็นภาพเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเลนส์ในการมองเนี่ยเราจะเห็นภาพที่แตกต่างกันเรานำเสนอภาพของผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับ มุมแรกเราอาจจะเห็นเขาเป็นผู้กระทำความผิดแต่ถ้าเกิดเราส่งเลนส์ใหม่เนี่ยเขาอาจจะเป็นทั้งแม่นะครับทั้ง แม่ของลูกเป็นลูกของคุณพ่อนะครับหรือ ภาพของผู้ชายในเรือนจำแต่จริงๆแล้วจิตใจเขาเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองให้ลึกเข้าไป ในเลนส์ที่แตกต่างกันนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโครงการครับ ครับผมสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ Thailand Institute of Justice นะครับตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับเราเป็นต้องเรียกเรานำ best practice จากต่างประเทศนะครับ เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการยุติธรรม เพื่อมาปรับใช้กับยุติธรรมไทยนะครับเรามีโมเดลนะครับเรียกว่าโรงเรียนตั้งต้นดีนะครับเป็น social lab นะครับเป็นนวัตกรรมทางสังคมคือการจ้างผู้พ้นโทษให้ทำงานนะครับเรา โรงเรียนตั้งต้นดีเนี่ยเปิดมาแล้ว2ปีครึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมการ44คนนะครับส่วนของ TIJ เองเนี่ยตอนนี้ขึ้นปีที่15แล้วครับผม ถ้ารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ